พาคุณผู้ชมมาติดตามกันอีกหนึ่งเรื่องต้องบอกว่ามีโจรใจบาปนะคะ ที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์ 3 คันไปลักขโมยตู้บริจาคบริเวณหน้าวัดบางพลับจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ก่อนที่จะมีการขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างรวดเร็วค่ะ เป็นโจรใจบาปจริงๆนะคะ ไปลักขโมยตู้บริจาคหน้าวัดบางพลับจังหวัดสมุทรสงครามค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของอบต.บางพรมอำเภอบางคนทีนะคะ ที่สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ มีรถจักรยานยนต์ 3 คันเนี่ยแหละค่ะ ขับวนเวียนบนถนนอัมพวาบางนกแขวก บริเวณหน้าวัดบางพลับตำบลบางพรมอำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงครามค่ะก่อนที่จะมีรถ1คันขับเข้าไปในวัดบางพลับ แล้วได้ทำการยกตู้บริจาคหน้าแม่นางยักษ์บริเวณหน้าวัดซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ขับหนีออกไปอย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะมีสุนัข2ตัววิ่งไล่ตาม แต่ก็ไม่ทันคนร้ายค่ะ ซึ่งคนร้ายนั้นมีการขับขี่รถจักรยานยนต์ซิ่งหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 2:30 น.ของวันที่ 8 มกราคม 2567 เนี่ยนะคะ ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่วัดบางพลับ ไปพบกับนายบริสุทธิ์อินให้เลิกอายุ 38 ปี เป็นลูกศิษย์วัดบางพลับ ก็ได้มีการพาผู้สื่อข่าวไปดูจุดตั้งตู้บริจาคบริเวณหน้าแม่นางยักษ์ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณหน้าวัดโดยนายบริสุทธิ์นั้นได้นำตู้ไม้ใบใหม่มาตั้งแทนที่แล้วนี่แหละค่ะ เขียนว่าทำบุญค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ชำระหนี้สงฆ์นะคะ โดยปกติคนไทยเขามีความเชื่อนะคุณอั้นบอกว่าทำบุญค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์จะได้ปลดหนี้ได้
ครับ
แล้วก็ถ้าเราทำบุญค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมันก็เป็นการเติมแสงสว่างให้กับตัวเองด้วยเหมือนทำบุญค่าไฟ
ครับ
นะเหมือนกับการซื้อหลอดไฟเลย แล้วก็ให้แสงสว่างนำทางชีวิตเรา หรือเป็นการต่ออายุต่อชะตาชีวิตด้วยนะคะ ทีนี้นะคะนายบริสุทธิ์เขาบอกว่า แม่นางยักษ์เนี่ยนะคะแห่งนี้เนี่ยขุดเจอค่ะในสวนหน้าวัดอายุหลายร้อยปีแล้ว แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ด้วย จึงมีพี่น้องประชาชนแวะเวียนมากราบไหว้ขอพร จึงได้มีการตั้งตู้บริจาคเพื่อที่จะนำรายได้เข้าวัด แต่ว่าเมื่อคืนวันที่ 8 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา มีคนร้ายคล้ายกลุ่มวัยรุ่นขับรถวนเวียน ก่อนจะเข้ามายกตู้บริจาคซ้อนท้ายขับรถจักรยานยนต์ออกไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งมีการคาดว่าจะเหลือเงินทำบุญที่ลืมเก็บเข้าวัดประมาณ 230 บาทเท่านั้น อ้าว คือมายกตู้ไปแต่ว่าเงินในตู้เนี่ยมีอยู่หลักร้อยนะคะ คุณอั้นและคุณผู้ชมประมาณสัก
อืม
230 บาท จึงฝากเตือนคนร้ายทำแบบนี้เหมือนลบหลู่นะคะ ระวังแม่นางยักษ์จะไปหาถึงบ้าน อันนี้เป็นความเชื่อนะ คือคุณบริสุทธิ์เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นความเชื่อ เขาบอกว่าเวลาใครเนี่ยหยิบหรือว่าสิ่งของหยิบอะไรไปนะคะ บางทีเนี่ยเขาเรียกว่านะคะเหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็จะมีการไป ตามถึงที่บ้านเลยบางทีก็ไปเข้าฝันเหมือนกันอันนี้เป็นความเชื่อเพราะว่าแถวบ้านดิฉันอย่างเช่นตำบลคูบัวนะคะเขาก็เป็นเมืองที่บอกว่าสมัยก่อนเป็นเมืองลับแลด้วยแล้วก็เป็นสมัยทวารวดีที่มีเมืองโบราณนะคะคุณอั้นแล้วก็จะมีการไปขุดค่ะหาลูกปัดนะสมัยก่อนอันนี้ไม่ใช่การลักขโมยนะแต่ว่าไปขุดหาลูกปัดสุดท้ายบางคนก็บอกว่าได้ลูกปัดมาแล้วนะหรือว่าเป็นสิ่งของมีค่าอะไรก็ตามแต่ที่ไปขุดเจอตามใต้ดินน่ะแล้วก็ไปฝันเห็นก็ต้องเอาไปคืนอยู่ดีแต่กรณีนี้เนี่ยเป็นการขโมยเงินนะคะเป็นเงินบริจาคหรือว่าเงินทำบุญของพี่น้องประชาชนชาวบ้านที่ไปไหว้พระแถวนั้นแล้วเขาก็ร่วมบริจาคแล้วคุณบริสุทธิ์ปกติเขาเปิดตู้ทุกวันมีการเก็บเงินแต่ว่าเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยลืมเก็บเงินเข้าวัดก็น่าจะมีอยู่ประมาณสัก230
อืม
บาทแหละแล้วกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะคะขับขี่รถจักรยานยนต์มา3คันก็ยกตู้ไปทั้งตู้เลยคุณอั้นคะ
น่าจะคึกคะนองนะเพราะว่าถ้าเป็นวัยรุ่นก่อเหตุนี่นะครับอันนี้แน่นอนก็คือผิดทั้งกฎหมายนะฮะแล้วก็ผิดทั้งศีลธรรมด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับในส่วนของศีล5ผิดแน่ๆก็คือข้อที่2ใช่ไหมฮะ
อ่า
ห้ามลักทรัพย์แล้วก็อาจจะผิดข้อที่4ตามไปด้วยก็คือเขาเรียกว่าห้ามพูดเท็จห้ามโกหกหลอกลวง
ค่ะ
ประมาณนั้นเลยนี่นะครับแต่ว่าที่แน่ๆก็คือผิดกฎหมายอย่างแน่นอน
อืม
นะครับก็แน่นอนนะครับหลังจากนี้อาจจะต้องวิงวอนนะครับใครที่มีเบาะแส อาจจะแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับก็น่าจะเป็นโรงพักที่อยู่ในย่านวัดบางพลับแห่งนี้นะครับก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อที่จะตามจับกลุ่มตัวกันมาได้บางทีเนี่ยถ้าเป็นข่าวลักษณะแบบนี้นะครับหลายๆสื่อมักจะมีการพาดหัวก็คือเป็นโจรใจบาป
ค่ะ
โจรใจบาปนะฮะยกกล่องบริจาคยกตู้ของทางวัดไปนี่นะฮะคุณผู้ชมมันก็นะสร้างความเสื่อมศรัทธานะครับให้กับนะฮะหลายๆคนอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องวิงวอนด้วยแล้วกันครับ
อืม ใช่ค่ะที่วัดบางพลับก็เป็นวัดชื่อดังเหมือนกันอยู่ในอำเภอนะคะบางคนทีนะคะแล้วก็ติดกันนะไม่ใกล้ไม่ไกลก็จะเป็นอัมพวาแหละเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่มีคนไปเที่ยวเยอะแยะเลยถ้าเกิดว่าใครสนใจวันหยุดก็อยากหาสถานที่นะคะไปกราบนมัสการก็แวะไปที่วัดบางพลับจังหวัดสมุทรสงครามได้เลยค่ะ
ครับ ครับ